สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ โอ้ยลมขนาดพี่น้อง สวัสดียามสายๆต่อพี่น้องโอ้ยพามาเที่ยวสวน นี่
มาแล้วค่ะหวัดดีก่อนมาแล้วสิไปใส่ หวัดดีจ้าหวัดดีครับก่อนแล้ว
เอาได้เลยนี่
ดีประตุ่มได้แล้ว
มาลักมันกันจ้ะ
<laughs> นี่มะเขือเพิ่นปลูกงามๆพี่น้อง มะเขือเล่
ฮะ
ของบ่าวเคนก็ปลูกมันยังอันนั้นอยู่
แม่นายังบ่ได้
ที่ได้ประตุ่ม
นี่ได้ขลอนึง
เขาเอิ้นมันอย่างอันนี้
ทักแล้วบ้านเราเอิ้นมันแก้วเนาะ
มันแก้ว นี่นะพี่น้อง
เจ้าของเพิ่นไปอยู่เด้อเพิ่นบอกเลยแต่ว่า
หัวแดงๆเพิ่นบอกให้มาขุดไปกินแน่เพิ่นว่ามันหลายเพิ่นว่าเพิ่นปลูกไว้
เดี๋ยวจักโคมาแล้วจักเจ้าของเพิ่นไปใส่
เพิ่น เต็มเลยแถวพวก
เพิ่นบอกมาขุดเอาโลดมัน
เพิ่ นทำสวนยางแล้วก็ปลูกผัก ใช้ชีวิตแบบพอเพียงพี่น้องนี่ดิ
ใช่
กระตอบน้อยเพิ่น ตอบน้อยลุงเพ่ง
ปลูกเพิ่นตะกี้เพิ่นเพาะปลูกเอง
ที่เพิ่นปลูกเห็ดสมัยก่อนพี่น้อง
ฟางฟางเนาะ
ที่บ่าวเคนเคยพามาเห็นเก็บเห็ด ฟางฟาร์ม
อยู่เนาะใดเนาะพี่น้องบัดนี้บ่ได้หาบ่ได้ขุดนานแล้วมันแก้วก็ได้ หามันแก้วบ่เป็นบัดนี้บ่เคนเอ้ย
ดู ใบเพิ่นพี่น้องนี่
อยู่ไปได้ละ
มันเกลียวเพิ่นว่ามีตั้งหลายสีบ่แม่นบ่
เจ้าของเพิ่นหัดบ่อยู่เนาะ
ปลูกผักปลูกถั่ว ปลูกตะไคร้มีบ่อปลาด้วย
นี่บ่นี่บ่เห็นนี่บ่
มีทุกอย่างเลยพี่น้อง
นี่บ่มันดินปุ๊บๆขึ้นมานี่บ่
อยู่
แม่นบ่นี่
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเพิ่นไปปลูกหมักแตงไปขุดหลุมแตง
แม่นบ่นี่ดินเล่าๆแบบนี้
น่ะปูดๆขึ้นสติ๊กมา เลื่อนเบิ่ง มีหยัง มีหยัง อันนี้เฮ้
อุ้ยมีอีหลี
อันนี้โอ้มันอยู่น้ำดินปูดปูด
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้
อันนี้พี่น้อง หัวเพิ่น
<laughs> นานแล้วว่าได้ขุดแบบนี้
นี่เขาเจ้าขุดเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้นะสติ๊กนะแม่น
แม่น ดูเจ้า ดิ
โอ้มีสองหัว มันลามไปเลยพุ่น โอ้ยลม ถ้าเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยพี่น้อง
อยู่ลึกแหละ
หลานเด้ออยู่หลัง
นี่มีคนลุ้นนำอยู่ทางหลังเบาเคน
มันอยู่ลึกนะคะ
บ่ลึกได้ตาม
บ่ลึกถ้าดินมันนูนๆขึ้นมาฮะปูดๆขึ้นมาแล้วแม่นแหละ
ดิน ดิ
เพราะมันเป็นติ่งแค่นั้นเอง
อันนี้เป็นสี ขาว
แม่นบ่ สีขาวบ่
นี่ดี
สีเหลือง
สีเหลือง
ไม่ได้แต่มันบออกเฉยๆ
สีเหลือง สีเหลืองตัวนี้เป็นสีแดงเหมือนคนละสีเลยนี่ ได้สองสีแล้ว
แต่ว่าเราว่ามันสีขาว
สีอะไรน้องนาย สีแดง
เด้อ
สีเหลือง
ที่ไหนหมวกหลาน
หมวกแม่
บ่ฮ้อนดอก
ใส่หมวกให้หลานเนี่ยเนาะตามอยู่แล้วแหละ
หาลักเก็บมะเขือข้าเจ้าเด้อ อยู่ข้างหลังผู้เดียวนี่ลักเล่นมะเขือ
เจออีกแล้วปอเกมปูดมาเบิ่งดูนี่
เจออีกแล้ว
นี่ตามมันดินมันเล่าๆแบบนี้
เนี่ย
หาเอาดินเบิ่งเล่าๆแบบนี้หาบ่เป็นพี่น้องเบิ่งเล่าๆเอา รุ่นกันแม่นอยู่บ่ หรือมันเล่าความเด้
อันนี้
แม่นอีหลี นี่ดิ นี่ดิ
นี่มาเบิ่งน้ำ เบิ่งช่วยอุ้ยติ๊กดู
ดี
อันนี้
เอา
เอามาใส่สอบให้อุ้ยเคนเลย เอ้าเก่งจังเลย
หมวกเนี่ยเอาฮ้อน
เลยบาทแรกเขาจะแม่นเลย
แม่นบ่เอา
แม่นบะ
ใส่หมวกฮ้อน หรือสิใส่โบ ใส่โบโบนี่ <laughs> เฮ้ยสั้น
ที่ไหนแนวคุด โอ้เพิ่นทำแนวคุดไว้คักแท้
โอ้ยหัก ขุดแบบนี้
<laughs> ใช่แนวคุด
เอ้ามันมีอีกอ่ะ
มันเป็นเครือไปต้องไล่เครือไป
นี่เดี๋ยว
หอยเพิ่น ขุดหลายแล้วพี่น้องเพิ่นเลยบอกมาขุดไปกินมั้ง เสียงลมเพราะว่าพี่น้องของธรรมชาติ นี่ ภูเขา สวยขนาดเลยพี่น้อง หาช่วยกันขุด
เราไม่ได้ยกล่องเนาะ
จ้าไปยกล่องปลูกกับพื้นเลย
ถ้ายกล่องสิเห็นง่าย
มาช่วยกันขุดครับ
โอ้
แถวที่เจออีกแล้ว
มา นี่ดิ
เจ้านายมาเร็วมาเจ้านายมาเร็ว
นี่
อ๋อ พวก
ว้า หัวใหญ่แท้
<laughs> หัวใหญ่ขนาดเลย จนหายยิ้มเปื่อยๆอยู่อุ้ยเพิ่นได้หัวใหญ่
นี่ดิ
ให้คนมันอยู่แบบนี้ยาว
คุดอะไรให้มันหัก
นี่ดิ
โอ้อย่างโหดนี่ มีปูดสองบอนนี่ นี่ดิ
มาขุดกันพี่น้อง
พี่แม่นอะไรนี่เนาะ เด้อุ้ยอันนี้สีอันนั้นสองสีบ่เคน นี่กับนี้
มึงน้อยบะน้อยแล้วเอาไว้ก่อน บ่น้อยเนาะ
น้อยมันยามมันแหละบ่เคน มันหัวมันสั่นนี่เลยเห็นบอกคนขายในตลาด
นี่เนาะ
นี่สีนี้
เนี่ยคนละสีเลย เพิ่นปลูกรวมกันเพิ่นว่ามีหลายสีมันเลือกเอาเด้อ นาย ได้แล้วอุ้ยนี่น้องนายยองสีเลย
ดี ต่อกันเลย
ใส่ถุงก่อนครับ เจออีกแล้วพี่น้อง หมูแดง
แดงอันนี้ นี่
อ๋อเถอะ ไปพี่น้อง อ๋อน้องเจ้านาย
เอาพอ
<laughs> ย่านตับเดี๋ยวเนาะอ๋อหัวเพิ่นคือใหญ่แท้อันนี้ หมายเอาแนวไปปลูกเนี่ยเอาแบบไหนเอาเครือไปหรือเอาหัว
เครือเลย เอา เครือคือเอาเครือเลย
สองคืน
เพิ่นเอาเครือแก่ไปปลูกเนาะ
สีได้แซ่บไหม แซ่บมันสีได้ก็ได้ มันยังบ่เป็นแมงยามนี้เนาะ
เริ่มเป็นแล้วเหรอ
เริ่มเป็นแหละเพราะว่าเพิ่นเป็นหัวแล้วเนาะ
พูดใส่ยังว่าคือหอม
ใส่หมวกเนาะ
ใส่
ช่วยกันหา
ใส่ให้อุติกนะ
ให้วิติ๊กแล้ว
มาเอามาอุ้ย นายคือบ่ใส่
เจ้าของสวนจักไปใส่
เมืองหอยเพิ่นก้น
ปวดเยี่ยวบ่เยี่ยวหรือยังนี่
เงี้ยวกว่านี้ใส่จริงเลย
นี่
แต่เคิบมีอย่างไหม
แม่นแหละ แน่นอน
มันธรรมชาติทางหลังพี่น้อง
เอามันโอ้ย
ใครแต่ลมเพิ่นพัดเย็นไวๆแดดบ่แห้งปานใดเนาะ เช่นนั่นแต่เสียงลม
นี่วะ แม่นแหละ
นี่ พี่น้อง เขาหาแบบนี้เนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
หาที่มันเพิ่นแตกขึ้นมาแบบนี้เลยครับ
โอ้สาวติ๊กกระบอกใส่มีแน่เลย
บ่เจอบ่ โอ้
<laughs>
ยเข้าหำหมานายเลย เอาหัวนี่ก็บ่เป็นที่เป็นได้ใหญ่
นี่แน่นอนเลย
มีเลยเนาะแน่นอนบ่ล่ะ
แต่ เนาะแปลกเนาะเครือเพิ่นคือเห็นลงไปข้างล่างทางใด
ฮะ
มันเป็นน้ำติ่งบ่
ไปน้ำติ่งเลย
บ่
มันเป็นติ่ง
อยู่กลางนี่เลยเพิ่นเองนี่ตาม
นี่ดิ
เด้
นี่
โอเคนะ
นี่นะดินแตก
หน่วยทำได้หน่วยทำได้
ดินแตกๆแบบนี้
หน่วยทำได้
จักแล้วมันอยู่ใต้ดิน นี่โอ้มันปูดใหญ่อยู่เด้
มันก็ปูใหญ่แต่ไม่ใช่
มันปูดใหญ่อยู่เด้ สีเป็นตาแซ่บขนาดกัดกินเลยบ่ได้บ่นี่
ได้
กินเยอะ
ตดค่ะ
ตัวถึงท้อง
ยึง
ยิ่งท้องเนาะ
เออนี่ มีแน่นอน
มาลุ้นกัน
ล้านเปอร์เซ็นต์
ทำได้ นาย
อ๋อนี่แหละเนาะเพิ่นสิไปน้ำติ่งม่วงๆแบบนี้ให้แม่นบ่
แม่น
เอาปะ
ครั้งแรกของเบ้าเคเลยเด้อพี่น้องนี่
ไปยัง
อุ้ย
โอเคบ่จัก
สองหัว
เออหัวหันหนักขนาดเกือบฟาด
โอ้ฟาดตากล้องสลบเลย
หนักขนาดอีแม่เอายอมานึกว่ามันสิไป
เป็นยามคือกันบ่
เป็นเลยเนาะ
<laughs> นะ มันหลายพี่น้องใกล้กันแถวนี้
เป็นยามเลย เดือนนี้เลย
หัวมัน
เดือนนี้เลยเขาขุดกันกับบ้านเฮากับบ่าวเคนยามหนาวนี่แหละจีมัน
บ่ได้กินแบบทุกคน เฮ้ยดิ มีอีหลี
นี่
สิ่งกระเดย ลูกมัน
ประเภทอย่างเก่งบ่ มันเป็นเรื่องกิน
อุ้ย คือกัน อยู่นี่หลายหัวขนาดเลย ติดกันเลย
ไปแกงไตปลากะแซ่บ
เนาะ แกงไตปลา นี่ นี่สติ๊ก
นี่ค่ะ เอาไปนึ่งไปหมกเลยบ่
วันเสาร์อาทิตย์ค่อยไปแกง แกงไตปลาดิ ไปจุ่มแกงไตปลาน้ำ
แกงไตปลาเนาะ
แกงไตปลาสุหัวสีขาว
ๆ ที่อะไรก็
มันแกงไตปลาค่อยมาเอา
เอาอีกวะ
เอาปุ๊บแกงปั๊บเลย มันจึงแซ่บ มื้อนี้เอาไปนึ่ง
จ้า บ้านของเจ้าของเนาะ
โอ้ เพิ่นสิโละแล้ว เพิ่นสิโละแล้วเด้ มักธรรมชาติ
โอ้ย มันหยังตาม
อึ่งมันสะอาดใส่
โอ้
โอ้ย ทื่นเบิด
โอ้ มันกว่าเนาะ นี่ ไม่เครียดนะแม่
มัก
อึ่งเขาไง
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 มันอยู่ในไง
อยู่ในไง
เห็นดิ เห็นนะพี่น้อง เข้าเบ้า
ชูนมาเบิ่งดิ
หาเบิ่งหลายๆ สีดู แถวนี้มีแต่สีแดง
มีสีแดงกับสีเหลืองนิดหน่อย มักแบบนี้บ่าวเคน เอาจริงๆ เลยนี่พี่น้อง มีบ่อปลา ปลูกผัก มีเฮือนน้อยๆ จากหลังหนึ่ง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
หาไกลผู้คนจักหน่อยเนาะ
อยู่กับธรรมชาติ ตื่นมาเช้าเห็นภูเขา โอ้ย สวยขนาด
ก่อนหน้านี้มันมีนานำบ่นี่
เพิ่นเฮ็ดนานำ
เนาะ
เพิ่นเฮ็ดนาไว้กินพร้อม นี่ตอเฟืองยังอยู่เลย ปลูกเห็ดฟาง เห็ดเฟืองพร้อม ทำนี่ก็พอแล้วชีวิตเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปปลูกหมากแตงทางใดเนาะ นี่แหละ ลงไปแถวนี้แหละ ปลูกหมากแตงข้างล่าง ใกล้ๆ น้ำ
อู้ ลาว ลาวไกลขนาดที่ลาวมันเข้าไปเลย
ตัวนี้เดี๋ยวว่าลาวหน่อยเดียวมันจะไปกิน
บางทีมันก็อยู่ลึก
อยู่ลึกบ่
มันลาวหน่อยเดียวค่ะ
พี่น้องมาขุด เขาเอิ้นหยังนะ มันแก้ว
มันแก้ว ใช่ละ
ได้แบบนี้
นี่ดิ นี่ดิ ตอนยังน้อยเคยปลูกอยู่ ยกล่องแต่ว่าปลูกนำพ่อ อยู่นาลาด บ้านนาลาด อำเภอเมืองนครพนม
แม่น ขิง ขิงข่าตะไคร้มีเบิด เราต้องออกตลาดเลย
ยังน้อย ยังน้อย
ต้องออกตลาดเลยแบบนี้
นี่ดิ เห็นในเพิ่นนี่ค่ะ
เพิ่นเอาไปหัวหนึ่งแล้วนี่
แม่นบ่ ยังเด้นี่ นี่ดิ ติ่งใหญ่เพิ่นนี่ นี่ดิ แต่ว่าหัวอยู่ไส
น้อย นี่ดิ นี่ดิ แดงๆ ลงไป ได้แบบนี้ สิได้แบบนี้ น้อย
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 ผมว่า ผมว่าน้อยอยู่
ไป หากันต่อครับ พี่น้อง สาวติ๊กได้เพิ่มอีกแล้วบ่
เพิ่มอีกแล้ว
ชึบ โอ้ หัวใหญ่แท้
งามคัก โดกโดก
โอ้โห
ดิ หัวน้อยนำ หัวเดียวนี่บอกคือดินเล่ามาพี่
แตกได้นี่พี่น้อง เจอเนะ
แตกพวมเที่ยงแล้ว โอ้
พอดีแซ่บ
พอดีคำ
คำ นี่ดอกเพิ่นแม่นบ่ฮะ นี่
แม่น ตอนเช้าๆ ดอกเพิ่นจะไอ้นั่นจะสวย เจอแล้วดินลาวๆ หัวน้อยหัวใหญ่บ่รู้ ขุดมันก็
ดินลาวๆ ปูดๆ
เจ้าคือฮู้ขุดวะ ง่ายโพด
นี่ลาวอยู่นี่ก็ได้
เอ้า
ดินลาวๆ ปูดๆ
ลาวปูดๆ อยากได้หัวขาวๆ สักทางไหนเนาะ
ปนกัน
ปนกัน แล้วแต่มันสิสานไปเนาะ
จ้า เราปลูกปนกันเลย นี่เต็มเบิด ปลูกดอนปลูก ที่ไหนเจออีกแล้ว ตามหาดินแตกแบบนี้พี่น้อง
แตกเลอะเทอะเลย
แตกเลอะเทอะไปเลย จักมันแตกแห้งกระแด้งบ่ สีอะไร สีอะไร
สีชมพู โอ้ย ยาว
นี่
หัก
ชุด สีเหลืองแบบนี้มันบ่เนื้อข้างใน
เหลือง
นี่นี่นี่หัวนี่
ใส่นะ
เป็นตาใหญ่ ใส่
ที่ของเฮานะ นี่เด้
นี่
โอ้ ติ่งนี่ก็มีบ่มี
มีสองติ่ง
หรือมากกว่าสอง
สาม ไม่รู้ลงไปสามอันนะ อันนี้ที่มีเนี่ย ต้องดินผุๆแบบนี้เนาะดินแบบ ล้วนๆซุยๆโอ้สี มุมนี้มีสีนี้เลย นี่หัวนี่ งาม นี่ สองหัวสองหัวคู่กัน
เด้ยืนซึ่ง
มากกว่าสองหัว
มีอีก
มีอีกเอาติ๊กซับเลย เดี๋ยวสิคุดให้เบิ่งนี่เด้ นี่เด้ แฟดบ่
ฮึบ
โอ้
ใหญ่บ่
มันยาวเลย
เด้มันยาวหรอ
ตาเสียไปคุยกับเราแม่ ทั้งระบุอึดเราบ่ฮะ
เด้
บ่ได้คือตัวนี้ ได้ตรงนั้น
นี่เด้ พี่ สองซับเลยนี่
โอ้เต็มเลยนะ
เต็มเลยอยู่เป็นกลุ่มเลยแบบนี้
น้อย
น้อย
นี่ดิ โอ้ยน้อย
พอดีแท้
ดินเล่าๆนี่ดิสะ
ดีแซ่บ
ยังอีกด้วยนี่
ตามมาอีก
ดีแซ่บ
เสียอยู่พุ่น นัก
ใช้ติ่งมัน ติ่งมันอยู่ใส่ โอ้ยนี่
นี่นี่นี่ตัวนี้ก็เตะดูใส่บุญ
นี่เด้
เป็นนะ อยู่บ่
ขุดเขาต้องต้านเผื่อนำเลยเนาะเอาไม่ตาม
นี่ปลูกดีแซ่บ
ว่าปานเพิ่นปลูกไว้พอดีกินเลือกเอาอีก
เลือกเอา
ไปเลย
อ่ะมันไม่น้อยบ่ตามนี่
น้อย
เด้ พอดีกิน
ดีกินดีกินเบิด
เบิดทางนี้ ไว้
เดี๋ยวเราสิเห็นได้นี่ทำลายหลักฐาน
ตัว พี่น้อง FC เสื้อได้นี่
โค้งเพิ่นยังบ่อยู่เนาะ หัวละจักเดือนบัดนี้เอานี่
ไปทำเลย นี่บ่มา
เอาบ่นี่นี่ก็ดู ใส่ละหัว
โอ้ย
บักเงือ
นี่ดิ
เมื่อกี้เราได้สีแดงเยอะไปแล้ว
ตัวนี้ก็เขี่ยคือสิเห็น
พุ่นน่ะ
สติ๊กสติ๊กเขี่ยหน่อยๆอีกเมื่อกี้นะ
ปูด
ลองเขี่ยมันดู
นี่ดิ
เจเน่
นี่
โอ้
ไปแบบนี้อ่ะ เฮ้ยบ่แม่นเครือมันบ่นี่
ฮะ
เครือมันบ่นี่
บ่แม่นแหละหัวคักแหละ
น้อยๆยาวๆแบบนี้ นั่นน่ะ
มันยังไม่ทัน อ้วนมะ โอ้นี่ พอดีเก่ง
เอาไปแกงไว้ขี้แกงไตปลา
นี่
ถือไว้บ่
ซ้ำนี่พอดีกินละที่จริง
ถือไว้บ่
นะ
ตีไปเก่ง
สองหัว
นั่น
หัวหนึ่งเบอ
หัวนึง พอแล้วเนาะ
นี่อันนี้นะ
ไป เอาอันนี้กันเนาะ เอานี้เราพอแล้วพี่น้อง ได้หลายแล้วจ้ะ เอ้า คนละหัวได้มั้ย
มันดี
ดิ
สีเหลือง
สีเหลือง
อิหยัง จักค่อยไปปลูกบ่ขึ้น เป็นน้ำดินบ่ดินเรางามกว่า
ว้าว ยังนี่
เอาเป็นนึ่ง เป็นนึ่งสู่พี่น้องกินนะ
อย่างน้อยหัวนี่ ไป ผม
เพิ่งมาตัวนี้ก่อนอีแม่เปิดเลยเลย
<laughs> สิได โอ้ นี่
มันสิเสีย
มันสิเสีย
ตัว
เปิดแล้วมันสิเสียบ่
อ่ะ
ไป น้ำ ของมัน น้อยบ่
เอ้า
ต่อเฟือง
ต่อเฟืองเหรอ เอ้า เป็นหยัง
สีสวยขนาดเลย
เนาะ สีเป็นตาแซ่บขนาดเลย
จักไปใส่เนาะ เจ้าของเพิ่นก็ ขอบคุณเพิ่นก็ได้ เพิ่นบอกมาเอาไปกินก็ได้
เอาไปปลูกผัก
พี่น้อง เข้ามาห่มแล้วบ่ไหวแดด นี่ มีสองสี
มันแน่ มันเจ็บ
มีสีแดงกับสีเหลืองเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นสีแดง อันนี้เป็นสีเหลือง
อันนี้หันใหญ่นะ บ่แน่ใจพี่น้องว่าคุณภาพสิส่ำใด จักก็เป็นแมง
เป็นเฒ่าแฮง
แม่น ถ้าแบบนี้หันแน่นอน กินได้
<laughs>
มาลักเด้อ ไปเราเบิ่งคลิปเนาะ ไปจื้อได้นี่ก็นำนี่วันนี้
นำลูกเพ่ง พี่น้อง เราปลูกสารพัดปลูก โอ้ย เราหมั่นคัก
คนมักปลูกมักฝัง
มักปลูกมักฝัง
แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าก็งาม
เฮือนเพิ่น มีแสงโซลาร์เซลล์เด้อ เห็นแบบนี้อยู่ในป่าในดงนี่ ที่ใดถึงหลังคา ยังอยู่ฝั่งพุ้นเนาะ
เดี๋ยวแกะมาเด้
สายมันมาอยู่
เบิ่งหอมแล้วหันหอมแล้วหันสวย
ต้นปักไง ผมบ่าวเคนเอาเม็ดมาปลูกที่แม่ระดาส่งมาให้จากเมืองนอก บ่ขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวจะลองปลูกใหม่ ต้นปักไง เอาข้อมือบ่าวเคนนี่ ลึก พาเบิ่งสวน แกไปปลูกผักต่อ แกไปปลูกแตงพี่น้อง เย็นๆ เพื่อลุงแกจะมา
มีหม่องพักนั่งเล่น
เดี๋ยวมีโอกาสมาเจอแกเย็นๆ จะพาพี่น้องมาเที่ยวอีกรอบนึงครับ บัดนี้ก็สิพากันเมือแล้วพี่น้อง เอามันเมือนึ่งแล้ว ได้ของอยากของกินแล้ว ก็สิเอาแนวไปปลูกนำ เอาแนวไปปลูกไว้นำ เผื่อได้กินกับปีหน้าเผื่อแหละพี่น้อง
ปลูกตอนนี้กินปีหน้า
ปลูกตอนนี้กินปีหน้า เผื่อมันเป็นเครือเนาะ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ เห็นเด็กๆ อยู่